ถามถึงรอบ preliminary วันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
วันนี้นะคะก็จะเรียนเชิญทุกๆคนค่ะทั้งแฟนคลับคุณผู้ชมแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะเราจะไม่นั่งดูกันแบบเฉยๆลุ้นแบบเฉยๆอีกต่อไปแล้ววันนี้เราจะต้องมาช่วยกันร้องและมาช่วยกันเต้นด้วยนะคะเพราะว่าความสนุกเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนไปปกติแล้วรอบ preliminary เนี่ยรอบชุดว่ายน้ำโอเคเพลงก็ต้องสนุกสนุกอยู่แล้วแต่ว่าชุดราตรีเนี่ยวันนี้ก็เป็นการฉีกแนวนะคะว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงที่ช้ามันอาจจะเป็นเพลงที่สนุกเร้าใจ แล้วนางงามเขาต้องเดินออกมาแบบสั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 บเนี่ยมันจะทำได้หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเราต้องไปชมกันรับรองสนุกค่ะ
ใช้เรื่องเมื่อคืนค่ะ
โอ้ ก็อันนั้นก็ยอมรับนะคะว่าเซอร์ไพรส์จริงๆเพราะว่าตอนเช้าตอนเช้าเนี่ยก็ได้มีการ คุยกัน คือจริงๆอะพี่ปุ้ยไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าก่อน
น้องเขาแจ้งเมื่อไหร่คะ
น้องเขาแจ้งวัน กลางคืนก่อนหน้าหนึ่งวันอะเขาเรียกอะไรนะเมื่อวานเนี่ยไม่ได้แจ้งแจ้งวันก่อนเนาะกลางคืนก็มาแจ้งกับพี่เลี้ยงของกองบอกว่า พี่ปุ้ยคะมีเรื่องนี้งี้เราฟังแล้วเอ้ย มันไม่ใช่เลยนะ คือตอนแรกก็ไม่ได้อยากให้เป็นข่าวหรืออะไรเลยแล้วก็เบื่อความดราม่ามากแต่อันนี้พี่ปุ้ยมองว่า มันไม่พูดไม่ได้เพราะว่าน้องเขาก็มาบอกกับพี่เลี้ยงว่า เขาคิดดูแล้วเนี่ย เขาอยากไปเรียนต่อ นะคะไปเรียนต่อแล้วก็เขา ขอให้แบบว่าไม่ต้องพูดออกไปไม่ต้องบอกพี่เลี้ยงไม่ต้องบอกด้อมหรือแฟนคลับของเขาได้ไหมเพราะว่าที่ไม่บอกเพราะว่าเข้าใจว่าเขาคิดแบบเด็กๆอะว่าบอกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยว เขาจะเสียใจ พี่เลี้ยงก็มาบอกพี่ปุ้ยแค่นี้บอกต้องคุยอะ ก็เลยไปคุยก็สรุปมาพี่เลี้ยงก็บอกว่านะวันที่เราให้เซ็น บันทึกข้อตกลงซึ่งเวลาวันปฐมนิเทศอะไรเราจะจี้คือเขาเห็นตั้งแต่ใบสมัครแล้วล่ะค่ะว่ากฎข้อบังคับของกองประกวดทุกกองประกวดเป็นยังไงนะคะก็ปรากฏว่า พี่เลี้ยงกองก็บอกว่ามีน้อง เป๊ปปี้นี่แหละที่เขาไม่ขอเซ็นด้วยเหตุผลว่าเขาอยากไปเรียนต่อเราก็ แต่ว่าไม่ให้บอกใครเขายินดีที่ว่า ถ้าเขาตกรอบ ก็เขาจะสละสิทธิ์อ่ะพี่ปุ้ยเอ้ยมันพูดกันคนละอย่างละรู้สึกว่าอันนี้ไม่ได้ก็เลยนัด น้องเข้ามาคุย เขาก็โอเคเขาก็บอกว่าอันที่หนึ่งพอเขาดูแล้วเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเขาพูดเลยเขาไม่คิดว่ากระแส การประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยมันจะยิ่งใหญ่อย่างนี้โชว์มันใหญ่อย่างนี้เขาเคยประกวดที่อเมริกามันก็3 วันจบ เขาบอกแม่ปุ้ยอย่างนี้เลยแล้วก็เขาไม่คิดว่ามันยิ่งใหญ่อย่างนี้แล้วเขาก็คิดว่า เขาจะ ไปเรียนต่อดีกว่าเราก็บอกให้อยู่คิดดีๆนะอยู่มาถึงวันนี้แล้ว ตอนแรกน้องเขาบอกว่าเราสามารถที่จะไม่พูดอะไรได้ไหมคือเขาไม่อยากให้พี่เลี้ยงทีมของเขาเนี่ยเสียใจไม่อยากให้ด้อมของเขาเสียใจ เราก็บอกเอาแล้วอยู่มีวิธี manage ยังไงอ่ะเขาก็บอกว่า เราก็ถามเขาตรงๆว่า you คิดว่าตัว you เนี่ย มีศักยภาพแค่ไหนเขาบอกว่าเขาคิดว่าเขาเข้า top 5แน่นอน แต่ว่าเขายินดีคือเข้าไปแล้วเขายินดีที่จะสละ ไม่เอาอะไรเลย เงินรางวัลเลยก็ไม่เอาเลย สละให้คนต่อไปมาเราบอกอันนี้ไม่ใช่แล้ว เราก็บอก you ตั้งสติดีๆนะอ่ะเรื่องที่หนึ่ง you บอกว่า passion ของ you you เพิ่งมาเจอในวันเนี้ย วันก่อน prelim 2วันเนี่ย you มีบอกว่า you มี passion ที่จะกลับไปสมัครเรียน น้องยังไม่ได้สมัครนะคะน้องบอกชัดเจนแล้วน้องก็ เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรให้เราด้วย เพราะว่าเรากลัวมากว่าวันหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันพูดกันไปพูดกันมาแล้ววุ่นวาย เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็เขียน statement ให้เราสองหน้ากระดาษเต็มๆก็แต่ก็เขียนตามที่น้องพูดเลยอะค่ะว่า น้องยินดีน้องจะกลับไปเรียนหนังสือ เพราะว่าคิดดูแล้วก็อยากเรียนหนังสือมากกว่า เราก็บอกว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย เราต้องขออนุญาต you เหมือนกันว่า เราจะเก็บเงียบไม่ได้ เพราะเราต้องซื่อสัตย์ต่อคนดู เราต้อง stop voting ทันที หมายความว่าถ้าคนดูรู้เขาก็ไม่โหวตแล้วว่า you ออกจากการประกวดแล้ว ส่วนการที่จะปล่อยให้ you เข้ารอบ เราคิดมัน unfair to everyone เพราะว่าคนที่จะเข้า top 5 ต้องเข้าด้วยศักยภาพของเขา ไม่ใช่เข้าเพราะว่า คนนี้สละสิทธิ์แล้วเอามากองประกวดเอามาแทน แล้วบอกไม่ได้อย่างเงี้ยก็คือแปลว่าเราเนี่ยจะโกหกทุกคนในโลกนี้เราทำไม่ได้จริง ๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกน้องว่า ไม่เป็นไรหรอกลูก เราต้องคุยกับพี่เลี้ยง คุยกับแฟนๆ เราขอโทษเขาเสีย แล้วแม่ปุ้ยก็ บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนกลางคืนกลับมาเนี่ยเราจะคุยกัน แล้วแม่ปุ้ยก็ไปงานของไปดินเนอร์กับคุณ โมวาดนะคะ ก็ไปดินเนอร์กันพอกลับมา ความที่เราก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วต้องพูดเดี๋ยวนี้ ต้องเรียกมาคุยเดี๋ยวนี้ เพราะว่าพี่เลี้ยงก็โอ้ยมากันขนเสื้อผ้ามาเต็มเลยอะแล้วก็มาด้วยแบบความหวังอะแม่ปุ้ยก็เรียก คุณโอพี่เลี้ยงเขามานะก็สงสารมากเลยอะคือเราไม่ได้ว่าน้องว่าอะไรนะเพราะน้องเขาก็ยังเด็กอะแต่ว่าพี่เลี้ยงเนี่ยมาด้วยแววตามีความฝันมากแล้วเราก็เรียกมาสัมภาษณ์ก่อนว่าเอ้าโอ แล้วโอไปรู้จักน้องได้ยังไงเขาก็เล่าว่าเขาตามน้องมา2 ปีแล้ว แล้วน้องก็บอกว่ามี passion ที่อยากจะประกวด แล้วเขาก็ทิ้งงานทุกอย่างเลยในช่วงของ Miss Universe Thailand เพราะต้องการที่จะปั้นเด็กผู้หญิงคนนี้ให้ไปถึงฝันนั่นคือความสุขของเขาละ แล้วก็ไม่รับงานอะไรเลย แล้วเขาก็แววตาประกายมากอะ่ะ เราก็บอกว่า อ่ะ น้องโอออกไปนั่งข้างนอกก่อนนะ ขอให้แม่ปุ้ยคุยกับเป๊ปปี้แป๊บหนึ่งขออนุญาตเขาก่อน แล้วก็เรียกเป๊ปปี้ลงมาคุยว่าเป๊ปปี้ may I ask you to tell everything for your พี่โอ your พี่เลี้ยง ขออนุญาตเขานะ แล้วเราก็สอนเขาด้วยว่า ถึงเราจะผิดพลาดเรื่องการแจ้งช้าคิดช้าไม่เป็นไรหรอกแต่เราต้องขอโทษเขา เป๊ปปี้เขาก็น่ารักเขาบอกเขายินดี ก็เลยเรียกพี่เลี้ยงเข้ามา แล้วก็ นั่งเป็นล่ามให้มีพี่ปุ้ยคุณพ่อแล้วก็อินดี้ก็นั่ง แล้วก็มีพี่เอ็ม show director เราก็เขาก็พี่เลี้ยงเขาก็ คือเขานั่งมือสั่นเลยอะแล้วเขาก็พูดอ่อยๆว่าแม่ปุ้ยหนูควรต้องทำยังไง วันพรุ่งนี้หนูจะอยู่ยังไง แล้วหนูจะกดบอกใครก่อนเป็นคนแรก เพราะว่าการทำนางงามคนหนึ่งทุกคนรู้ดีว่ามันมีองค์ประกอบมากมายเสื้อผ้าหน้าผมนู่นนี่นั่นเยอะไปหมด จะแจ้งคนเหล่านั้นยังไง พี่ปุ้ยบอกตั้งสติค่ะลูกความจริงเท่านั้นก็คือความจริง แต่ก่อนอื่นใดก็ได้อธิบายทั้งหมดแล้วก็ให้เป๊ปปี้มาไลฟ์ขอโทษทุกคนอย่างที่ได้ยินกันไปนะคะ คือน้องไม่ได้เรียนหมอ น้องก็บอกอยู่แล้วเขาไม่เคยบอกว่าคำว่าด็อกเตอร์หรือ PhD นั่นคือปริญญาเอกนะคะ ทางด้านbusiness อะไรนะที่น้องจะเรียนอะนะคะ เออน้องบอกว่าน้องจะกลับไปสมัคร ยังไม่ได้สมัคร เราก็บอกไม่เป็นไร ถ้า you ไม่มี passion ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ปุ้ยมองอีกมุมหนึ่งมีหลายคนบอกว่าเนี่ย TPN ใจดี TPN แบบว่าไม่เด็ดขาดมันไม่ใช่นะคะ ในเมื่อดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ ดิฉันพูดตลอดว่าเราต้องการ empower ผู้หญิง และเราเห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ของมนุษย์ เป็นคลังสมบัติที่ทนที่สุด แล้วก็จีรังยั่งยืนที่สุดคือการศึกษา ในเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งเดินกล้าที่จะเดินเข้ามาสารภาพกับเราว่าเขาเพิ่งรู้ใจตัวเองว่าเขาอยากกลับไปเรียน แล้วทำไมเราจะไม่ให้เขากลับไปเรียน แล้วทำไมเราจะต้องไปปรับเขา การปรับเขาเขารู้ดีค่ะเขาก็ถามแม่ปุ้ยว่า you จะ sue I ไหมบอก I ไม่ sue you หรอก you ก็เหมือนลูก I คนหนึ่งการที่จะให้เขาไปเรียนหนังสือ แล้วต้องมา sue ให้เป็นแบบอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่ปุ้ยว่ามันคนละประเด็นนะคะ และนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจว่าเราอยากจะ empower กับทุกคนว่า ถ้าเขาจะไปเรียนไปเลย เพียงแต่ว่ามันต้องแยกวาระกันอะเรียนก็ส่วนเรียนแต่ความรับผิดชอบที่มีต่อพี่เลี้ยงหรืออะไรเงี้ยมันก็สอนเขาไปแล้วว่าให้คิดเร็วๆตัดสินใจเร็วๆ เพราะว่า you เป็นคนฉลาด you จะมาเพิ่งคิดในวันที่มันจะขึ้น prelim 2 วันเนี้ยมันไม่ได้ แล้วก็มัน unfair กับผู้เข้าประกวดอื่นๆที่เขายอมรับ น่ารักเขายอมรับหมดเลย แล้วก็ขอโทษขอโพยอย่างที่ได้เห็นกันไปค่ะก็อันนี้จะถามว่าเป็นบทเรียนไหมเราก็ไม่ได้ถือว่าเป็นบทเรียนหรอกค่ะมันก็เป็นเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วเราก็ตั้งสติแก้ไขกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือการพูดความจริง แล้วก็ให้น้องออกมาขอโทษแฟนๆเสียค่ะ
ล่าสุดแม่ปุ้ยได้คุยกับน้องหรือยังคะหรือแบบว่ามีการให้กำลังใจในก่อนขึ้นโชว์อะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็ไม่ได้ให้กำลังใจนะคะ จริง ๆ แล้วเราต้องแฟร์ด้วย อย่างเมื่อวานเนี่ยแม่ปุ้ยก็อ่าน ข้อความเยอะไปหมดเลย จริงอยู่ทุกคนบอกสงสารเป๊ปปี้ คือสงสารเพราะเขาร้องไห้ใช่ไหมแต่จริง ๆ แล้วไม่เขาไม่ได้ไปอะไรไม่ดีเลยนะ นี่คือทางเลือกที่เขาแบบว่าเขา happy เขามีความสุขกว่าเขาเป็นคนที่ make decision เอง พี่ปุ้ยว่าคนที่น่าสงสารที่สุดคือพี่เลี้ยงและทีมของเขาพี่เลี้ยงเนี่ยไปกู้สตังค์มาเลยนะ เพื่อจะมาทำนู่นนี่นั่นให้น้อง และ ทีมเบื้องหลังบ้านอีกนับ10ชีวิต และ แฟนคลับที่มานั่งเฝ้าเช้าสายบ่ายเย็นอยู่ที่โรงแรม โอ้โอซื้อขนมนมเนยมาด้วยความรักที่จะมาส่งพลังให้น้อง อันนั้นนะพี่ปุ้ยว่าน่าสงสาร เพราะว่าน้องก็มีความสุขในการที่จะตัดสินใจอย่างนี้ แล้วที่พี่ปุ้ยให้ขึ้นโชว์ preliminary ในวันนี้ พี่ปุ้ยบอกน้องว่าทำให้เต็มที่ เพราะ you จะได้โชว์ชุดที่ทุกคนเนี่ยทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและกำลังสตังค์เนี่ยทำให้ you ต้อง proudly present แต่แน่นอนนะ you สละสิทธิ์แล้ว ไม่ว่า you จะเดินดีแบบมงลงยังไง you ก็ไม่ได้คะแนนจากกรรมการสักคะแนนนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้คุยกับน้อง ส่วนวัน final เนี่ยopening น้องคงจะไม่ได้ขึ้นโชว์แน่ เพราะว่าน้องไม่ได้ซ้อม เพราะว่าน้องบอกว่าเมื่อวาน show director บอกว่าน้องบอกว่าเจ็บขา น้องก็นั่ง เล่นโทรศัพท์ไม่ได้ซ้อมเลยค่ะ ก็คิดว่า อยากให้สังคมมองทุกอย่างในมุมบวกอะค่ะ ถ้าเรามองกันแค่ว่า เราต้องปรับเขาหรือต้องทำให้เขาได้รับบทเรียน พี่ปุ้ยว่ามันไม่สร้างสรรค์ในเมื่อเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้โกงนะคะเขาไม่ได้อะไรเพียงแต่ว่าเขาผิดพลาดในการสื่อสารหรือในการรู้ใจตัวเองเนี่ยช้าไปนิดนึง ซึ่งมันไม่เป็นธรรมกับคนอื่น ๆ แต่ว่านิสัยในกองเลยน้องก็น่ารักนิสัยดี เพราะฉะนั้นเนี่ยการอนุญาตให้เขาไปเรียน และการปรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งคงไม่ทำให้ TPN ร่ำรวยขึ้นมาคิดอย่างนี้นะคะ ก็ใครจะมองว่าอ่อนหัดหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าเราคิดว่าถ้าสังคมเนี่ยอยู่กันได้ด้วยความเข้าใจกัน ให้อภัยกันแล้วก็หยวนหยวนกันเนี่ยสังคมไทยเป็นสังคมที่น่าอยู่ที่สุด คิดอย่างนี้จริง ๆ ค่ะ